ชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอตระการพืชผลจัดอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสมาชิกในระดับอำเภอ ที่เข้ามาให้มีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสองจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสมาชิก STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอตระการพืชผล โดยมีนายสากล บุญอาสาปลัดอาวุโสอำเภอตระการพืชผล ร่วมด้วยนายประชาสิทธิโชติประธานชมรม STRONG นายกเทศมนตรีตำบลตระการพืชผลผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประธานและคณะกรรมการชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอตระการพืชผลและเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ ยี่สิบสาม ตำบล เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ค่ะสำหรับโครงการดังกล่าวนะคะทางชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีและกับภาคีเครือข่ายเพิ่นได้ร่วมกันจัดขึ้นภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายองค์กรชมชมรมชุมชนภาคประชาชนในการป้องกันการทุจริตผลักดันโมเดล STRONG สู่เครือข่ายองค์กรชมรมชุมชนภาคประชาชนในอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองโดยส่งเสริมให้เครือข่ายในพื้นที่ค่ะมีความตระหนักและมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการป้องกันต่างๆว่าสิเป็นปัญหาและกับภัยจากการทุจริตก็ให้เกิดการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างกว้างขวางรวมถึงการเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านการป้องกันการทุจริตการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐการจับตามองสอดส่องแจ้งเบาะแสซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติประชาชนผู้นำชุมชนองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนที่จะได้รับความรู้ความเข้าใจในโมเดล STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตกับการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใส่ประกอบในการต่อต้านการทุจริตการป้องกันการทุจริตในฐานะที่เป็นเครือข่ายจะสามารถตรวจสอบการใส่อำนาจรัฐได้รวมถึงการจับตาสอดส่องมองสอดส่องแจ้งเบาะแสเพื่อให้องค์กรภาคประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศสู่ความเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณณัฐกรพงษ์สุขศิริวัฒน์ประธานชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอตระการพืชผลและก็คุณประชาสิทธิโชคประธานชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
กลุ่มเป้าหมายก็คือเริ่มต้นจากผู้นำแต่ละตำบลก่อน นะครับทั้ง ยี่สิบสาม ตำบลของอำเภอของเราเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็เข้ามาอบรมในวันนี้ นะฮะเพื่อเพื่อเป็นผู้นำ และขยายผลต่อๆไป อยากให้เราเนี่ยมีจิตสำนึกในการแยกแยะผลประโยชน์นะครับไม่ได้มองเพื่อจะขวนขวายหรือฉกฉวยโอกาสอย่างเดียว โดยเฉพาะบ้านเราทุกวันนี้เนี่ยขาดเรื่องศีลธรรมมาก แต่อย่างน้อยๆเนี่ยอยากให้เรามีจิตสำนึกในตัวเองว่าเราไม่ควรจะให้ความร่วมมือในการทุจริตหรือคอร์รัปชันต่างๆนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปจับผิดคนโน้นคนนี้ แต่ให้ดูที่ตัวเราก่อนนะครับครับ
คณะที่มาประชุมในวันนี้นะครับ จะเป็น ดี เอ็น เอ ใหม่ที่จะต้องไม่ทน ไม่นิ่ง ไม่เฉยต่อการทุจริต เราจะต้องเฝ้าระวังร่วมกันให้เข้มแข็งมากขึ้น พัฒนาความสุจริตให้มันเกิดมากขึ้นนะครับ อย่างน้อยทุจริตมันจะไม่หายไปทั้งหมด แต่ก็ยังให้มันลดน้อยลงนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันให้ภาคประชาชน เด็กเยาวชนและผู้ที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนไปด้วยกัน ให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม บ้านเมืองเราภาษีทุกบาททุกสตางค์ก็จะคุ้มค่าในการที่จะพัฒนาบ้านเมืองให้เราเจริญเติบโตขึ้นครับ นี่คือ strong นะครับ